แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการ SatAnswer ของเราพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่เพื่อที่จะมาร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Apple Channel นะคะ อย่างที่ได้ชมภาพไปบางส่วนตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมีเหล่าศิลปินดารานะคะ มาโชว์บนเวทีเยอะแยะมากมาย นอกจากนั้นเซเลบริตี้นะคะรวมถึงลูกค้านะคะ ก็มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ ในการที่จะทำช่องนี้ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลย แต่บรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงนิกว่าเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากวันที่ เก้า เป็นต้นไปนะฮะ Apple Channel ก็จะทยอยแบ่งรายการ on air เป็น phase phase ไปนะครับ phase แรกเนี่ยอาจจะมี master สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง maximum ที่ แปด ชั่วโมงต่อวัน
อืม
นะครับซึ่งถ้าในคนทำรายการ Satellite ก็จะรู้ว่าเป็นการลงทุนที่บ้ามาก
ลุยไปทุกเทศกาลสุดมันใน Fast Fest
ไม่รู้แหละก็หาใครเขาเข้ามาก็จะเข้าอ่ะ
ก็สนุกดีไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่หรอก
กินทุกอย่างที่ขวางหน้าก่อนตายต้องได้กิน
รถแม่งมาแรงอ่ะ
ขนลุกอ่ะ
พบกับรายการ Die Hard Project ครับผม
เล่นพี่เรนไปทุกที่ไม่มีกลัว Die Hard Project
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ไอ้ที่ตกลงมันไม่ใช่อย่างนี้ อะไร
สคริปต์ไม่ได้เขียน
<laughs> นายยังอ่านสคริปต์อยู่อีกเหรอ อร่อย ทำไมครับ ต้องผสมกัน ภารกิจนี่แหละ โอ้ยมันจะคุ้มค่า
ไม่อาย
ไม่เจ็บ
สวยได้ในทุกวัน New Tip on the Block
New Tips on the Block ค่ะ
Block on ที วี ที่ทำให้คุณสวยเลิศเชิดคูไปกับเราสองคนค่ะ
เมาเมามันในทุกเรื่อง Mouth to Mouth
Mouth to Mouth กัน
ฮะ
ทาง Apple Channel แรงดึงดูดเนี่ย มันทำให้เรามาเจอเจอกัน
โอ้โห คุ้มค่าตัวทุกบาททุกสตางค์
อันนี้คือซีอิ๊วปลอม
ไม่อยากบอกชื่อประเทศนะว่าประเทศไหนนิยมทำ
ต้องเป็นภาษาจีนใช่ไหม
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมฟ้องพ่อ
หลายคนอาจจะงงว่า
เป็นบ้านใคร
เป็นบ้านใครด้วย
บ้าน
ถอดความลับแห่งดวงชะตา ถอดรหัสดวง
พบกับเดียและถอดรหัสดวงกันอีกเช่นเคยนะคะ
พบกับพี่บุ๊กหมอดูไพ่ทาโร่ของเรา
ไม่มีไพ่การแต่งงาน
หมอดูสุดพิเศษค่ะ เพราะว่าเธอคนนี้สามารถฝืนดวงได้
เราสูญเสียของสำคัญอย่างเงี้ยแปลว่าเราเสียเงินบริจาคของสวยงามดีกว่าไหม
อีกหนึ่งหมอดูหมอดูแก้วนพเก้านั่นเอง
เป็นช่วงที่ชาวราศีกันมีเคราะห์เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยทับจุดเกิด
คุณพระ คุณพร้อมที่จะเช็คดวงแล้วหรือยังคะ
ค้นหาสิ่งเร้นลับที่ซ่อนอยู่ Where are you
เขาอยู่คนเดียวในบ้านนะแต่ทำไมรู้สึกเหมือน ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ ถึงแม้ว่าคุณอยู่คนเดียวในห้อง แต่คุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้
เฮ้ย นี่เรามานั่งทำเฮ้ยอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เมื่อเกรียนสามตัวอยู่บ้านเดียวกัน เจี๊ยบป้าบอสื่อ
อยากดู Apple Channel อ่ะ ขอให้เปลี่ยนช่องทีดิ
ไม่ อะไรของมึง ไม่ถึงเหมือนกันว่ะ
โง่ย นี่ดิ มีที่เกาเนี่ย
ตะลุยท้องทุ่งทั่วไทยแหวกทุ่ง
อินเดียนาต็อกออกผจญภัยตามหาของไม่มีค่าที่คนทิ้งขว้างเพราะเชื่อว่าของทุกชิ้นมีค่าถ้ามองเห็นคุณค่าในตัวของสิ่งนั้น
และอีกมากมายกับช่องที่ออกอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วถ้าในมุมมองของคุณยุทธนาเองเนี่ยคิดว่าอีกนานไหมคุณภาพของ Satellite ที วี มันจะอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะไปแข่งกับฟรีทีวีได้
อีกนานไหมอะฮะ อันดับแรกเนี่ยกสทชต้องเกิดก่อน พอกสทชเกิดปุ๊บเนี่ยเราจะมาควบคุมช่องที่ไม่ใช่ช่องที่ เป็นเหมือนกับเขาจะคัดช่องที่มีคุณภาพเท่านั้นนะฮะให้อยู่ในระบบ Satellite ให้อยู่ในระบบทีวีระบบดิจิตอลซึ่งเขากำลังจะออกมานะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือช่องเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ย ประมาณหนึ่งผมว่าช่องที่ดูได้ใน Satellite ปัจจุบันที่มีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าช่องเนี่ย มีคุณภาพผมว่าไม่เกินสี่สิบช่องที่เราหมุนไปดูได้นะฮะ แล้วผมว่าวันหนึ่งข้างหน้าอยากเห็นสี่สิบช่องเนี้ย พัฒนาตัวเองแข่งกันฮะแข่งกันไปเรื่อยๆ
และทั้งหมดนี่ก็คือ Apple Channel Gravity ที วี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องรายการบันเทิงวาไรตี้ที่พร้อมส่งแรงดึงดูดให้คุณมาร่วมสนุกกับเราแล้ววันนี้
โอกาสที่ผมมองเห็นเกี่ยวกับธุรกิจทีวีดาวเทียมนะฮะก็คือว่า วิทยุเนี่ยมันเป็น มันขึ้นอยู่กับสัมปทาน ซึ่งเราคาดเดาไม่ได้เลยว่าวันหนึ่งข้างหน้าเรายังจะเป็นเจ้าของคลื่นอยู่หรือเปล่าถึงแม้ปัจจุบันเราจะมีอยู่สี่คลื่นก็ตามแต่
อืม ใช่
นะครับวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะขึ้นค่าสัมปทานแพงขึ้นหรือเปล่า
อืม
ในขณะที่ธุรกิจทีวีดาวเทียมเนี่ยมันกำหนดต้นทุนได้
อืม
เรารู้เลยว่าค่าเช่าต่อปีเราเนี่ยกับไทยคมเท่าไหร่
ค่ะ
เรารู้เลยว่าเราเซ็นไปห้าปีเราต้องจ่ายไทยคมเท่าไหร่
อืม ๆ
เรารู้เลยว่าค่า production ต่อ cost ต่อตอนที่เราทำออกอากาศไปเนี่ยเท่าไหร่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าลูกค้าในฐานกลุ่มทีวีดาวเทียมสปอนเซอร์ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยตอนหนึ่งนาทีโฆษณาเนี่ยราคามันเท่ากับซื้อสปอตวิทยุ
อือ ๆ ๆ
นั่นหมายความว่าเรากำลังเล่นอยู่ในลีกที่เราถนัดนะฮะเราไม่ได้ข้ามไปเตะในอีกลีกหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
เช่นถ้าเราข้ามไปเตะในฟรีทีวีเนี่ยค่าโฆษณามันเป็นนาทีละเป็นแสนนี่เรายังอยู่ในนาทีละหลักพันบาทนะฮะเพราะฉะนั้นมันคือลีกเดียวกับสิ่งที่เราทำอยู่ประจำ
ใช่ ค่ะ
หากินอยู่ทุกวันนั่นก็คือเราทำรายการวิทยุอยู่
อืม อืม
ค่าโฆษณาก็นาทีละเป็นหลักพันบาทเหมือนกัน
ค่ะ
กลุ่มลูกค้าของเราก็เป็นกลุ่มเดิมๆที่เคยซื้อเราในวิทยุแล้วเราอยู่รอดมาได้เป็นสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าทีวีดาวเทียมเนี่ยมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเราฮะ
อะฮะ อืม แล้วอย่างงี้เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องของ Ad หรือว่าลูกค้าที่จะมาลงในช่องเราเลยสิคะ
ก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนะฮะหลายคนก็ชอบถามว่าเห็น Apple Channel นะขึ้นทดลองออกอากาศมาอยู่ประมาณสี่เดือนละ
อืม
เงินเยอะมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่มีโฆษณาวิ่งอะไรเงี้ยเราบอกโอเคถ้าอยากให้โฆษณาวิ่งเดี๋ยวเดือนหน้าทำให้ดู
ค่ะ อา
ก็ก็โทรไปหาลูกค้าก็มีโตโยต้ามาวิ่งก็มีไทยประกันชีวิตมาลงคือเรายังไม่อยากขายเขาในจังหวะที่เราไม่พร้อม
ค่ะ อื
เราซื่อสัตย์กับลูกค้าครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็ตามที่คอนเทนต์ของเราสมบูรณ์แบบ
ม ค่ะ ค่ะ
เราถึงจะเดินไปแล้วจับมือไปกับลูกค้าเพียงแค่ สี่ห้า เจ้าที่จะไปกับเราทั้งปี
อื้อฮือ
แล้วก็เดินไปด้วยกันแค่นั้นเองฮะโอเคงานวันนี้เปิดตัวเองเป็นทางการนะครับคนที่เคยสนิทกับเรานะครับคนที่เคยเป็นพันธมิตรกับเราที่จับมือกันกับเรามาตลอดนะฮะก็จะมางานวันนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ ผมเชื่อว่าการเปิดตัว Satellite สักช่องหนึ่งเนี่ยคงไม่มีที่ไหนเท่าที่เคยไปงานมานะฮะ
ค่ะ
ทำเท่าเราอีกแล้วนะฮะ
อืม
เดี๋ยวก็จะเห็นนะฮะตั้งแต่เปิดมาจะมีโดมปกรณ์ลำมาเปิดแผ่นนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีเซเลบมากมายที่มาในงานไล่ตั้งแต่นางสาวไทยนะมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนู่นนี่นู่นนี่เฉพาะพิธีกรเราก็กินเข้าไปสามสิบกว่าคนแล้วฮะที่มาในงานนะฮะนั่งแต่งหน้าช่างแต่งหน้ามาแต่บ่ายสามนะฮะมานั่งแต่งหน้าทีละคน เอ่อยังมีระดับ ซี อี โอ เจ้าของกิจการนะฮะอย่างเช่นไทยประกันชีวิต
อืม อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นไปคุณรัฐโอสานุเคราะห์เจ้าของโอสถสภาก็มาซ้อมจะร้องเพลงให้เราเพลงหนึ่งยังมีคุณเต้จากสิงห์
ค่ะ อืม
นะฮะมีโอ้หลายคนฮะคือขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าเอ่ยชื่อใครไม่ครบนะฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าหลายๆคนที่มาในงานวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเป็นเพื่อนที่น่ารักที่พร้อมที่จะเดินไปกับเราแล้วก็คิดว่าจะพร้อมที่จะพัฒนาวงการทีวี
ค่ะ
satellite ทีวีไปพร้อมๆกันกับเราฮะ
สวัสดีครับชาว พี เอส ไอ ฮะ พวกเรามาจากรายการ
Die Hard Project
รายการอะไรนะ
Die Hard Project ครับ
Die Hard Project เหรอฮะ
Project
อ๋อบูธวิลลิสเหรอ
บูธวิลลิส
เก่าแล้วนะ ครับผมก็เป็นรายการหนึ่งในช่อง Apple Channel ฮะที่เป็น
ทุกที่
อ่ารูปแบบรายการเป็นยังไงครับ
เล่นไปทุกที่ไม่มีกลัว
ครับผม
ครับ
อ่าเล่นไปทุกที่แล้วไงต่อ
จริงเหรอครับ
ก็กลัวบ้างแต่ว่าเพื่อความสนุก
ผู้หญิงผู้หญิงครับ แล้วเจอกันครับ
ผมโดมมรกตกรมรบุตรนะฮะ ก็ทำรายการชื่อว่า Mouth to Mouth ครับ ทาง Apple Channel ก็ทำคู่กับคุณน็อตยุทธนานะฮะ ก็เป็นพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เมาส์อาจจะวงการบันเทิงบันเทิงกันบ้าง ก็ลองไปติดตามกันดูนะฮะ ถ้าคุณคิดว่าอยากจะได้สาระจากรายการ Mouth to Mouth อย่า เปิดมาดูครับ เพราะว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ รายการของเราก็ฟังแล้วก็อมยิ้มกันไปก็แล้วกันนะฮะ ติดตาม Mouth to Mouth ได้ครับ ทาง Apple Channel ครับผม
น้องฝ้ายทำรายการอะไรแนปเปิลคะรายการถอดรหัสดวงค่ะค่ะ ส่วนพวกเราสองคนนะคะฝ้ายกับจูนะคะ ก็ทำรายการ Where Are You ค่ะ
เกี่ยวเป็นรายการเกี่ยวกับเอ่อชวนคนทำบุญนะคะ เนื้อหารายการ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณแล้วก็แนะนำการทำบุญไงนิดนึงนะคะ
ก็รายการถอดรหัสดวงนะคะ ก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับพยากรณ์ดวงชะตา แล้วก็ไม่ใช่แค่ดูดวง แต่ว่าเรายังมีเคล็ดมงคลที่จะแนะนำทั้งคนดวงดีแล้วก็คนดวงไม่ดีอะค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าดวงชะตาจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีเคล็ดมงคลแนะนำยังไงให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามรายการถอดรหัสดวงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแนนนี่คาริบรีนะคะ วันนี้ Apple ที วี ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ขอให้เปิดตัวอย่างสวยงาม แล้วก็เป็นช่องที่เรตติ้งพุ่งกระฉูดเลย
สวัสดีครับ ผมแอนดี้เขมิบุครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในงานของ Apple Channel โอ้โห ใหญ่มาก อลังการงานสร้างเลยเนี่ยก็วันนี้ก็มีการเปิดตัวครับ มีรายการใหม่ ๆ ให้ทุกคนได้จับจองพื้นที่หน้าจอทีวีของคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องหาดูได้แล้วอ่าเพราะมีรายการแล้วก็มีพิธีกรเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงดีเจทั้งหลายเลยที่อยู่ในเครื่อง Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้านะครับ ติดตามให้ดีๆนะครับกับ Apple Channel ครับที่จานดำ พี เอส ไอ ครับ
ค่ะสำหรับช่อง Apple ที วี นะคะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ ที่มีรายการวาไรตี้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะกับ Apple ที วี ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะแนททำรายการเอ่อน้องแนทตอบปัญหาทางแพทย์ค่ะ ทางช่อง Apple Channel ค่ะแนทอยากจะเชิญชวนให้เอ่อแฟนคลับของแนทนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางรายการทางเอ่อ Apple Channel นะคะ ติดตามรายการของแนทนะคะเพราะรายการของแนทมีเนื้อหาสาระและความรู้ต่างๆ ที่คุณไม่เคยรู้ค่ะ
ก็ชื่อไอนะคะทำรายการ New Tips on the Block ค่ะ ฝากรายการ New Tips on the Block ด้วยนะคะ เป็นรายการสำหรับสาวๆ ค่ะ ที่จะพาคุณเนี่ยไปแต่งตัวแต่งหน้าให้แบบเปลี่ยนไปหลายๆลุคเลย ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Apple Channel นะคะ
ช่องนี้นะฮะ Apple Channel นะฮะอ่าปัจจุบันนะฮะอยู่ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ช่องที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณว่างๆ ไม่มีอะไรทำนะฮะ แล้วก็อยากจะดูอะไรก็ตามแต่ที่คิดว่ามันเหมาะกับคุณนะฮะ ลองคลิกมาที่ Apple Channel ดูนะครับ แล้วดูว่ารายการไหนของเรานะฮะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากที่สุด รายการไหนที่จะขับ character ของคุณออกมา ให้ดูดีมากที่สุดนะฮะ เวลาที่เพื่อนมานั่งดูอยู่ข้างๆคุณ ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้าน แล้วคลิกไปดู Apple Channel แล้วเพื่อนสะกิดบอกว่าดูช่องนี้เท่จังเลย มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ Apple Channel ฝากด้วยนะครับ ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศการเปิดตัวช่อง Apple Channel นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าคึกคักมากและสีสันนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยกับคอนเซปต์เขานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะออกโทนสีดำและก็สีแดงนี่น่ารักไหมล่ะ การแสดงบนเวทีก็อัดแน่นทุกการแสดงเลยทีเดียวนะคะเซเลบริตี้ก็จัดเต็มแทบทุกคนเลยนะคะ เป็นการยืนยันว่าช่องนี้เนี่ยจะต้องเป็นช่องหนึ่งที่มีคุณภาพสำหรับทีวีดาวเทียมอย่างแน่นอน เนื่องจากเขาค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสนะคะให้กับเหล่าศิลปินดารา ได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตรายการนะคะซิทคอมก็ดีรายการเที่ยวก็ดีรายการกินก็ดี รวมถึงอีกเยอะแยะมากมายเหลือเกิน อยากให้คุณผู้ชมไปติดตามนะคะสำหรับ Apple Channel ค่ะ เอาเป็นว่าเทปหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านทำความรู้จักช่องทีวีดาวเทียมช่องไหนต้องติดตาม วันนี้นิกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ